มาเรียนรู้กิจกรรม ศิลปะหรรษา
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่องครูทัช channel อีกแล้วค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมศิลปะหรรษานะคะ กิจกรรมที่10แล้วค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้เชื่อว่าเด็กๆต้องชอบแน่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เด็กๆทำเสร็จแล้วได้นำมาเล่นจริงได้ด้วยนะคะ มีชื่อว่ากิจกรรมอะไรคะครูมิว
กิจกรรมการพับจรวดนั่นเองค่ะเด็กๆ
นี่ ว้าว อันนี้เขาเรียกว่า จรวดแบบ basic basic มากๆเลยนะคะ เป็นการพับที่ง่ายมาก แต่ว่าฝึกกล้ามเนื้อมือได้ดีนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างคะคุณครูมิว
อันดับแรกของเรานะคะก็คือใบงานกิจกรรมของเราค่ะเด็กๆ
แล้วก็อันดับที่สองก็คือกระดาษนะคะ เป็นกระดาษ A4 หรือว่ากระดาษสีที่เด็กมีนะคะ สามารถนำมาใช้พับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำจรวดจากกระดาษดูนะคะว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่า ใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปเล่นข้างนอกได้เลยนะคะ กับเพื่อนๆได้เลยนะคะเล่นยังไงกันครูมิว
เดี๋ยวคุณครูท้ายคุณครูจะมาทดสอบการใช้การเล่นจรวดของคุณครูนะคะ1 2 3 ว้าว
หนึ่งสอง ว้า วโอ้ คุณทัศน์ลงเร็วมากคุณมิวไปไกลเลยนะคะ
ไปนู่นแล้วค่ะ
เด็กๆอย่าลืมทำดูนะลูกครับดูที่บ้านนะคะคุณครูทั้งสองคนกำลังรอชมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิธีการพับจรวดพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
กิจกรรมที่10แล้วนะคะ เด็กๆ เป็นกิจกรรมศิลปะหรรษา เป็นการพับจรวดนะคะ เดี๋ยวครูจะพาเด็กมาพับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ครูใช้กระดาษเป็นสีชมพูนะคะ เป็นกระดาษ A4 เราก็จะพับครึ่งนะคะ ตามแนวยาวเลย พอพับครึ่งเสร็จเราก็จะคลี่ออกนะคะ แล้วเราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมด้านบนค่ะ พับทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พอเราพับสามเหลี่ยมแบบนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านกระดาษค่ะพลิกกระดาษกลับด้านแล้วก็พับลงมาค่ะเด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะพับ นี่ค่ะ แล้วก็พับเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับฝั่งนี้ค่ะ จะพับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาลงมาเลยนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมอีกรอบนึงค่ะ เด็กๆฝึกทำนะคะ จะได้เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราให้แข็งแรงค่ะ นี่นะคะเราได้แบบนี้แล้ว เด็กๆเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมคะ เด็กๆตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเราก็จะพับขึ้นมาเลยค่ะ พับขึ้นมาเลย เมื่อเราได้สามเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะ พับ แบบนี้ค่ะ ให้ได้แบบนี้ แล้วเราจะพับเป็นปีกค่ะ พับมาเลย จะได้เป็นปีกของจรวดนะคะเด็กๆแล้วพับอีกด้านหนึ่ง นี่ค่ะจรวดของคุณครูเสร็จแล้วนะคะเด็กๆจะได้มาเป็นแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมา ติดลงไปแบบนี้ค่ะเด็กๆนี่ จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆพับแล้วเด็กๆลองเอาไปเล่นดูนะคะเอาไปเล่นที่กลางแจ้งดูนะคะจรวดของเด็กๆเองที่เด็กๆพับขึ้นมาจะไปได้ไกลหรือเปล่านะคะเด็กๆถ่ายรูปแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูด้วยนะคะคุณครูรอชมอยู่นะ
ขณะที่เด็กกำลังทำกิจกรรมผู้ปกครองอย่าลืมเช็คแบบสังเกตพฤติกรรมมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะที่อยู่ด้านล่างของใบงาน เช็คแล้วนำกลับมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ